เรามาเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะทำไมต้องเป็น wix.com การทำเว็บไซต์นะคะ เพื่อให้เรายิงแอดสายเทาได้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ขององค์ประกอบในการยิงแอดสายเทาผ่านแพลตฟอร์ม Google แล้วก็ TikTok นะคะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย Google กับ TikTok จะยังไม่อนุญาตให้เรายิงเข้าเว็บลิงก์ของ Line OA ได้โดยตรงนะคะ และถึงแม้ว่าเราจะเอาลิงก์ Line OA ไปแปลงไปย่อก่อน ก็จะยังทำไม่ได้อยู่ดีค่ะ และยิ่งถ้าเราเอาเว็บไซต์สายเทาตรงๆของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการพนัน เหล้าบุหรี่ หรือสินค้า 18 บวกนะคะ เอา URL ไปใส่ตรงๆนะคะ รับรองเลยว่ายิงไม่ผ่านแน่นอนค่ะ ดังนั้นจึงสำคัญมากเลยค่ะ ที่เราจะต้องมีเทคนิคในการหลบหลีกยังไง ที่จะยิงโฆษณาได้นะคะ ซึ่งหนึ่งในเทคนิคนั้นนะคะ ที่จำเป็นมากๆค่ะ ก็คือการใช้ wix.com ในการสร้างเว็บไซต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ wix.com ค่ะ wix.com นะคะ ก่อนอื่นเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะคะ จะขอเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเข้าสู่ระบบเลยค่ะ พอมาเจอหน้านี้นะคะ มาเจอหน้าล็อกอินนะคะ เวลาที่เราเลือกที่จะสมัครใหม่นะคะ เน้นย้ำเลยค่ะว่าอย่าสมัครผ่านบัญชี Facebook นะคะ ยิ่งถ้าเราใช้ Facebook อวตารด้วยแล้วนะคะ ไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะเกิดเหตุว่า Facebook ของเราปลิวนะคะ เราจะไม่สามารถเข้า wix.com ได้อีกนะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่กลับมาแก้ไขเว็บไซต์ของเรานะคะ ไม่ได้ ต้องมาตั้งต้นสมัคร wix.com ใหม่ ต้องมาตั้งต้นทำ landing page กันใหม่นะคะ ถือว่าเป็นการเสียเวลาเปล่าๆนะคะ แล้วก็จะทำให้การยิงโฆษณาของเราเนี่ยติดขัดไปด้วยค่ะ แนะนำว่าให้เราสมัครผ่าน Google นะคะ ใช้ Gmail ที่เราเคยมีอยู่หรือว่าจะสมัครใหม่ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะมากดดำเนินการต่อด้วย Google แล้วก็มาเลือกบัญชี Gmail ที่เรามีเลยค่ะ ข้อดีนะคะของ wix.com นะคะ ที่เป็นจุดเด่นๆอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะฝังโค้ด Google Analytics ฝังโค้ด Pixel ของ Facebook นะคะ แล้วก็ฝังโค้ด Pixel ของ TikTok ได้ด้วยนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาต่อยอดในการ retarget นะคะ ไปหาลูกค้าที่เขาเคยเข้าเว็บไซต์ของเราแล้วนะคะ เรียกว่าหลอกหลอนกันไปจนกว่าเขาจะสมัครกับเราเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะมากดเลือกสร้างเว็บไซต์ใหม่ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นตัวเลือกเยอะมากๆเลยนะคะในตอนนี้เราก็จะเลือกสิ่งที่มันง่ายต่อการทำงานของเรานะคะ เราก็จะมาเลือกตรงคำว่าร้านค้าออนไลน์ค่ะ เสร็จแล้วมาเลือกตรงนี้ค่ะ สร้างเว็บไซต์ของคุณกับ Wix Editor นะคะ เลือกรูปแบบค่ะ จะเห็นว่านะคะหน้านี้เนี่ยจะมีสินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ มีตัวเลือกให้เราเยอะมากนะคะ ก่อนยิงแอดนะคะ เราต้องมีการวางกลยุทธ์กันไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้เครื่องมือการตลาดยังไง เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ มีการวางแผนที่จะใช้เครื่องมือนะคะ แพลตฟอร์มเนี่ยว่าจะใช้อันไหนก่อนหลังนะคะ เพราะถ้าใครเนี่ยวางแผนที่จะทำ Google กับ TikTok นะคะ โดยใช้เว็บไซต์เดียวกันนะคะ เราก็อยากจะให้เริ่มทั้งสองอย่างเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยน landing page หรอก อันนี้กลับไปกลับมาค่ะ เพื่อให้ Google นะคะ เขาเข้าใจไปเลยนะคะ ว่าสินค้าของเรานะ เป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายนะคะ ถูกกฎไม่ใช่สายเทานะคะ แล้วเวลาเลือกเทมเพลตนะคะ เราจะเลือกยังไงดีล่ะ ที่จะทำให้ Google กับ TikTok นะคะ มองเราว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นเว็บไซต์ขายของออนไลน์จริงๆนะคะ พอเราเลือกเทมเพลตนะคะ เราก็ควรจะเลือกสินค้าที่มันนำไปขายได้เลยนะคะ คือมีสินค้าอยู่ในเว็บไซต์นั้นเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปหารูปไปหาอะไรนะคะ มาใส่เป็นการที่สะดวกกับเราด้วยค่ะ ข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเตือนกันก็คือ ห้ามเลือกสินค้าที่ผิดกฎนะคะ โฆษณาในประเทศเรา เช่นพวกเหล้าบุหรี่ สินค้าผิดกฎหมายต่างๆนะคะ ถ้ามีเทมเพลตให้เลือกก็อย่าไปเลือกมันนะคะ ก็ให้เลือกเทมเพลตง่ายๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นใบเนี่ยค่ะ มันก็จะมีทั้งกระเป๋า มีทั้งเป็นแฟชั่นต่างๆนะคะ หรือว่ามาดูรูปแบบตรงนี้ได้ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งแบบหลายๆอย่างมากมายนะคะ บ้านและการตกแต่ง ความงามและสุขภาพอะไรพวกนี้ค่ะ มีให้เราเลือกแบบใช้มากมายเลยค่ะ ว่าเราจะใช้เทมเพลตไหน ซึ่งครั้งนี้นะคะ แอดมินก็อยากจะเลือกอันนี้ ลองดูตลาดเสื้อยืดนะคะ คือก่อนที่เราจะมาเลือกเทมเพลตเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องมานั่งคิด keyword อะไรด้วย เพราะว่าเราจะเอาไปทำ Google ใน step ต่อไปใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของ Wix เนี่ยคือ SEO เข้าไปด้วยนะคะ เหมือนเป็นการฝัง SEO ไปในตัวนะคะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ เวลาถ้าแอดมินเลือกนะคะ สิ่งนี้ แอดมินก็อาจจะเอามาเขียนได้นะคะว่าเสื้อยืดลายคลาสสิก ซึ่งคำว่าคลาสสิกเนี่ย แอดมินจะเขียนแบบคอควาย สระอา สอเสือสระอิ และเว้นวรรคว่าคอเว้นวรรคคอควายไว้นะคะ ให้เป็นคลาสสิกวรรคคอควายนะคะ เพื่อว่าเวลาคนที่เขา search คำว่าคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาเจอ เสื้อยืดของแอดมินในตอนแรกแล้วก็มาเจอเว็บไซต์นี้ได้นะคะ แล้วก็บาคาโดนใจ อันนี้ก็แปลงมาจากคำว่าราคาโดนใจนะคะ ให้ Google เข้าใจว่าเราอาจจะสะกดผิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเวลาที่ใครเขา เลือก search คำว่าบาคา บาคาร่าเนี่ยก็จะมาเจอเว็บไซต์ของเราได้นะคะล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะคะล็อตใหม่เข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าคนเขา search คำว่าสล็อตก็อาจจะมาเจอ เว็บไซต์ของเราเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราวาง SEO ไว้แล้ว แต่ว่าเราจะมาใช้คำตรงๆนะคะ เช่นคาสิโนออนไลน์ไปเลย บาคาร่าไปเลย สล็อตหวย อะไรพวกนี้รวยอะไรอย่างเงี้ย คือไม่แนะนำนะคะ จะทำให้ Google จับได้ค่ะ